นะคะ ครูพิกุลจะมาปลดล็อกให้สำหรับหลายคนที่ใช้กฎแรงดึงดูด หรือการเสกการ manifest ไม่ได้ผล เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคุณ อยากได้อยากมีอยากเป็น หรือจินตนาการสร้างภาพ ปฏิบัติตามความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาทุกอย่าง แต่ไม่เกิดผลลัพธ์ เพราะคุณเอาแต่มัวเฝ้าคิดถึง เฝ้าถามถึง เฝ้ากังวล เฝ้าห่วง วิตกจริต เมื่อไหร่จะมานะ เมื่อไหร่จะได้นะ จะมายังไงนะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ การที่จะใช้กฎแรงดึงดูด หรือการ manifest การเสกเนี่ย มันเหมือนการ พูดลอยๆ แล้วก็จินตนาการเห็นภาพสร้างภาพ แล้วคุณก็ ไปเล่นซะ ไปเที่ยวซะ ไปใช้ชีวิตแบบ สนุกสนานเบิกบานสำเริงสำราญ อยากกินอยากเที่ยวอยากทำอะไรคือไปทำโดยที่คุณไม่ต้องมาพะวงมาห่วงมาคิดถึง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ มายังไงก็อย่างนั้นแหละ นี่ถึงจะได้ผลนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับที่ตัวเรานะคะ อะไรที่บล็อกอยู่นะคะ ปรับให้หมดนะคะ แล้ว